สวัสดีครับ ผมภูมิ PlayfulRide กับวันนี้สำหรับคนที่ชอบเลข เจ็ด Lambretta x300 เจ็ดสิบเจ็ด ปี Limited Edition Lambretta เนี่ยถือกำเนิดโดยตระกูลอินโนเซนติที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วก็ผลิตรถจักรยานยนต์ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ซึ่งวันนี้เนี่ยคือปี สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับว่า Lambretta จะมีอายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีปีนี้นะเขาก็เลยออก Limited Edition ใช้คำว่า Limited ละกันเพราะมันมีแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คลิปนี้จะเลข เจ็ด เยอะหน่อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันทั่วโลก ซึ่ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าก็เป็นอยู่ในประเทศไทยส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะมีส่งออกส่วนหนึ่งเพราะว่ามันคือ Limited Edition ที่เป็นสีพิเศษ สำหรับท่านที่ไม่ชอบสีขาวดำผมก็มีสีดำขาวให้ท่านได้เลือกก็ต้องบอกว่ามีสองสีออกมาเป็น Black Gold แล้วก็ White Gold เขาใช้คำว่า Black Gold กับ White Gold เพราะอะไรเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆที่ติดมากับตัวรถ trim สีต่างๆเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูเนี่ยมันจะเป็นสีทองเห็นไหม มันจะไม่เหมือนกับตัวปกติมันจะไม่ใช่แค่สีขาวดำนะ สีขาวดำอ่ะใช่เขาเล่นสองสีเป็น two-tone แล้วเพราะปกติ X สามร้อย ก็จะเป็นสีพื้นมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นสีแรกเจ็ดสีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสีพื้นมาตลอดแต่วันนี้เนี่ยตัว Limited Edition เขามาพร้อมกับสีที่เป็น two-tone ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นขาวดำหรือว่าดำขาวมันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบสีอะไรเป็นหลักแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีแค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคัน อ่ะกลับมาต่อที่ตัวรถด้วยความที่ความพิเศษของมันที่ ใช้คำว่าอะไรอ่ะเขาเป็นตัว limited edition มันทำให้กราฟิกของลายตัวรถออกมาไม่ใช่ลายปกติแล้วก็สีที่เขาเลือกใช้ที่เป็นสี trim หรือแม้แต่กระทั่งสีล้อ ก็ไม่ใช่สีปกติก็คือจะเป็นสีทองออกทึบแสงหน่อยๆกับโลโก้ที่เป็นสีทองทั้ง Lambretta แล้วก็ X สามร้อย แล้วก็มีตัวเลข เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ตัวเลขด้านไอ้แบชด้านหน้าที่เป็น Innocenti ก็เป็นสีทองนะทุกคน หรือแม้แต่กระทั่งกรอบไฟท้าย นะกับมือจับหลังก็เป็นสีทองซึ่งเขาเลือกใช้เฉดทองทึบแสงเพื่อไม่ให้มันแบบว่าฉูดฉาดจนเกินไปทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาเพิ่มอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างออกไปจาก X สามร้อย ตัวปกติก็คือยางเขาให้เป็น Pirelli Angel Scooter มาเลยหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหลังหนึ่งร้อยสามเหมือนเดิม ต้องบอกว่าสนนราคาจำหน่ายแพงกว่าเดิมแค่ สองพัน บาทนั่นก็คือ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็คือแสนหกนั่นแหละ เอาเป็นว่าแต่คุณจะได้อะไรบ้าง คุณได้ลายพิเศษ คุณได้ความ limited คุณได้ยาง Pirelli คุณนอกจากนั้นแล้วคุณยังได้ box set ที่เป็น gift set ของ เจ็ดสิบเจ็ด ปี Anniversary Edition ของเขา ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเสื้อยืดเข็มกลัด แบชเจ็ดสิบเจ็ด ปี การ์ดสีทอง ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น box set ที่จะมีเฉพาะคนที่ซื้อรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด ปีเท่านั้น ความเป็นมาอย่างยาวนาน เจ็ดสิบเจ็ด ปีของ Lambretta เนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดผ่านรถ สอง คันนี้ โดยที่รถ สอง คันนี้เนี่ย based on เป็น X300 เอส อาร์ นะทุกคน X สามร้อย เอส อาร์ เนี่ยเขาก็จะเพิ่มที่เราเคยพูดไปแล้วในตอนแรกก็คือ X สามร้อย เอส อาร์ เขาจะสามารถปรับ preload ของโช้คได้ทั้งหน้าและหลัง จะไม่เหมือนกับ X สามร้อย ตัวแรกที่เป็น First Launch ตัวที่สองเนี่ยจะสามารถปรับ preload ได้ทั้งหน้าและหลัง เขาก็เลยเอา base ของ X สามร้อย เอส อาร์ เนี่ยมาทำให้มันเป็น Limited Edition อีกทีหนึ่ง สำหรับคนที่สนใจกับเจ้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันนี้ ซึ่งเป็น Limited ที่มีแต่ประเทศไทยที่เดียวในโลกเท่านั้น ที่เป็น Anniversary Edition รีบจับจองเข้ามาก่อนที่รถจะหมด ซึ่งจำนวนรถเนี่ยมันมีไม่ได้มากหรอก ถ้าคุณสังเกตว่าตัวเลขมันเหมือนจะเยอะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะ แล้วก็ยอดจองมันมีเยอะมากๆ ด้วยความพิเศษต่างๆที่กล่าวไปข้างต้น ไม่ว่าจะเป็น trim สีกรอบไฟพักเท้ากรอบท้ายกรอบไฟท้าย เป็นสีทองทึบทั้งหมดและนั่นจะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน ด้วยสีที่พิเศษ ด้วย trim สีต่างๆ ด้วยสีล้อ ด้วยความเป็น Limited Edition ของคุณ คุณ unique แน่นอน แต่แนะนำให้รีบจองเข้ามา เพราะว่าด้วยโควต้ารถที่มันมีจำกัดเนี่ย มันก็ค่อนข้างหมดไปเร็วมากๆ ยังไงถ้าใครสนใจก็สามารถจองได้ที่ Lambretta ทั้ง สี่ สาขาของในเครือโมโตกรุ๊ป ไม่ว่าจะเป็นหนองจอกพัฒนาพัฒนาการ พระรามสอง พระรามห้า และก็หัวหินเรามี ห้า สาขา อย่าลืมถ้าใครสนใจรีบจองด้วยความที่รถมันเป็น limited มันหมดไปเร็วมากๆ สำหรับ สอง คันนี้เนี่ยเราก็ขอยืมมาถ่ายซึ่งมันมีเจ้าของแล้ว แล้วก็เราขอยืมมาถ่ายเป็นนายแบบให้เราเฉยๆ ถ้ายังไงใครสนใจรีบจองเข้ามานะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง PlayfulRide ไว้ด้วย สวัสดีครับ